ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องคนขายเหรียญ ชาแนล วันนี้นะครับ ทางช่องก็มีเหรียญมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเช่นเคย ก็เป็นเหรียญที่ท่านผู้ชมเคยพบเจออยู่เป็นประจำ แต่บางปีพศท่านผู้ชมก็อาจจะยังไม่พบเจอ เหรียญที่บ้านนะครับก็เป็นเหรียญผลิตผิดพลาดนะครับ ซึ่งเหรียญผลิตผิดพลาดนี่มีการซื้อขายถึงราคาจะไม่แพง แต่คนชอบเหรียญก็น่าจะสะสมนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็ควรจะรู้และดูไว้เพื่อหาประสบการณ์ต่อไป ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับ เหรียญชนิดหนึ่งบาท ของในหลวงรัชกาลที่สิบ เหรียญนี้เป็นปีพศอะไร เป็นแบบไหน เราจะมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เหรียญผลิตผิดพลาด แน่นอนที่สุดนะครับ ท่านผู้ชมก็คุ้นเคยกับคลิปวิดีโอทางช่อง ถ้าทำแบบนี้ไม่ใช่อื่นไกลนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผลิตผิดพลาด เริ่มตั้งแต่พระเศียรเอียง ไปจนถึงพระเศียรตรงนะครับ คือเหรียญปีพศนี้นะครับ มาดูกัน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แน่นอนที่สุดท่านผู้ชมก็อาจจะไม่พบเจอนะครับ ที่ท่านผู้ชมคุ้นเคยที่สุดก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไอ้ห้าสิบหกขออภัยของรัชกาลที่เก้า ถ้ารัชกาลที่สิบก็จะมีปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็หกสิบสาม และหกสิบสี่ นะครับ ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้จึงมีความสนใจ ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยนะครับ คีบเสร็จแล้วนะครับ ก็หมุนไป หมุนไปดู หมุนมานะครับ ถ้าตรงแบบนี้นะครับ พระบรมรูปหรือว่าพระเศียร ทิ่มลงตรงแบบนี้จะเป็นเหรียญ ปกติทั่วไป หรือว่าเป็นเหรียญธรรมดา นะครับ ด้านหลังก็จะ จับตรงขึ้นแบบนี้ แล้วก็หมุนมาด้านหน้า ด้านพระบรมรูป พระบรมรูป หรือว่าพระเศียรทิ่มลงแบบนี้ จะเป็นเหรียญธรรมดา ก็มาดูอีกปีพศหนึ่ง มาดูอีกเหรียญหนึ่ง ปีพศเดียวกัน นะครับ ปีพศเดียวกัน ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ มันจะ เป็นลักษณะ เหมือนกันหรือไม่ ก็มาดู ปีพศเดียวกันนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เหมือนกันเลยนะครับ คีบแล้วก็จะหมุน นะครับ หมุนมานะครับ ด้านพระบรมรูป พระเศียรของในหลวง จะเอียงแบบนี้นะครับ ซึ่ง ในปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกนี่นะครับ เราพบเจอมาสองเหรียญกับเหรียญนี้ เหรียญแรกเราก็ขายไปแล้ว นะครับ ขายก็ราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่หลักสิบ ถ้าแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ อยู่ที่หลักสิบ นะครับ ก็ ทาง ช่องที่รับซื้อหรือว่าร้านรับซื้อนะครับ ก็ไม่ใช่มีทั่วไป มีเฉพาะบางช่อง บางร้าน ที่เขาชอบ เหรียญเอียงเท่านั้นเอง นะครับ ช่องของเรานะครับ คือช่องคนขายเหรียญ ชาแนล นี่ไม่ได้ซื้อนะครับ มีแต่ขาย ดังนั้น ท่านผู้ชมดูคลิปวิดีโอนี้ ก็ไม่ต้องถาม รับซื้อไหม รับซื้อเท่าไหร่ ไม่ต้องถามนะครับ ไม่ได้ซื้อ ขายอย่างเดียว ดังนั้นคลิปวิดีโอนี้จึงมาให้ท่านผู้ชมได้ดู ว่าเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของในหลวงรัชกาลที่สิบ หนึ่งบาทเนี่ย ที่เราพบเจอ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดู มีแบบนี้นะครับ ต้องมีแบบมากกว่านี้แล้วก็ขวาง นะครับ ตรงก็จะมีเหมือนกัน นะครับ เพราะว่ามันมีไม่เยอะก็เลยพบเจอได้ยาก ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตาม ทางช่องของเรา กดแชร์ด้วยเพื่อให้ทางช่องเราได้นำเหรียญ มาให้ท่านผู้ชมได้ดู ให้ทุกคนได้รับชมกัน ทั่วโลก ขอบคุณสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ